สวัสดีครับ เมื่อเช้านี้ผมพูดถึงเรื่องของ การยุบวงของ Last Idol Japan ไปแล้ว คราวนี้มาพูดถึงการยุบวงในประเทศไทยบ้างครับ ก็คือ Sweat 16 กับ RELIVESEKAI ซึ่งทั้งสองวงเนี่ยต่างก็ มีเหตุผลในการยุบวงที่แตกคล้ายๆกัน แต่ก็ถือได้ว่าของ Sweat 16 เนี่ยผลพวงมาจากโควิด ส่วนของ RELIVESEKAI เนี่ยก็เป็นผลมาจากเหตุผลส่วนตัวของทีมงาน แต่ก็เพราะว่า ทั้งสองวงเนี่ยมันก็มีสาเหตุนะที่ ผมเองเนี่ยแทบจะช็อก ไม่แตกต่างจากพวก ไอดอลดังๆที่ ได้ประกาศยุบเมื่อปีที่แล้วเท่าใด อย่าง Fever เนี่ย หรือแม้แต่ชิไมดอล ก็ มีการจัด เวทีเพื่อครั้งสุดท้ายแล้วก็ ดำเนินการจนแล้วเสร็จในวัน ที่กำหนดเอาไว้ และ หลังจากนี้ก็ เดินทางมาก็ มันสำหรับ RELIVESEKAI เนี่ยดำเนินการมาเป็นระยะเวลาถึง1ปี3เดือน ส่วน Sweat 16 เนี่ย4ปีกับ4ปี8เดือน4ปีกับหลายเดือนเลยล่ะที่จะมาได้ของ Sweat 16 เนี่ย เนื่องจากเป็นวงที่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2560 และจบอยู่ที่แค่2รุ่นเท่านั้นเองครับ ผมเองติดตามแล้วก็ผ่านโทรทัศน์จนกระทั่งได้เจอมาตัวจริงครั้งอยู่ 3-4 ครั้งเอง ไม่เหมือนกับของ RELIVESEKAI ซึ่ง ได้ถ่ายเชกิไปแล้วถึง9ใบ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรื่องต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างครับ เดี๋ยว ครั้งนี้ก็สวัสดีครับ